แม่ มาทำไมเนี่ย ผมบอกแม่กี่ครั้งแล้ว ว่าอย่ามาหาผมที่นี่
แหม ก็แม่คิดถึงแกไง แม่ก็เลยมาหานะ
หยุดเลยนะ เสื้อผ้าแม่มีแต่ขี้ฝุ่นขี้ดินนั่งโซฟาฉันเดี๋ยวก็สกปรกหมดหรอก ถ้าอยากนั่งอะนั่งที่พื้นนู่น
ขวัญดาว คุณใจเย็นๆก่อนนะ เดี๋ยวผมจัดการเอง
ไม่เป็นไร แม่ไม่นั่งก็ได้ คอม วันนี้ แม่เอาผักปลอดสารพิษที่แม่ปลูกเองมาฝากด้วยนะ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวอร่อยๆให้ลูกกินนะ
ไม่ต้อง คืนให้แม่เข้าครัวทำกับข้าวอ่ะเดี๋ยวห้องครัวของฉันก็สกปรกหมดหรอก แล้วดูผักบ้าบอนี่สิมีแต่ขี้ดินขี้โคลนสกปรกฉันไม่กินหรอกนะ
คอม วันนี้ แม่เดินทางมาไกล แม่คงกลับบ้านไม่ทันแล้วล่ะลูก ยังไงให้แม่นอนกับลูกสักคืนเถอะนะลูกนะ
ฉันไม่ให้นอน ดูสภาพแม่สิเสื้อผ้าก็สกปรกเดี๋ยวที่นงที่นอนก็ได้เลอะหมดหรอก
ขวัญดาว คุณขึ้นไปพักบนห้องก่อนนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเอง ผมขอคุยกับแม่แป๊บนึงนะ
นี่คุณกล้าไล่ฉันเหรอ คุณเห็นแม่ของคุณดีกว่าฉันงั้นเหรอ ได้ ในเมื่อคุณอยากพูดคุยกับแม่คุณนะงั้นก็กลับไปอยู่กับแม่คุณเลย
ขวัญดาว
ทำไม ถ้าไม่พอใจเราก็เลิกกันเลยไหมล่ะ
ขวัญดาว ผมขอโทษ ผมไม่เลิก เดี๋ยวผมจะไล่แม่ผมกลับตอนนี้แหละ ขวัญดาว
เพราะแม่คนเดียวเลยเมียผมโกรธไปโน่นแล้ว ถ้าเขาเลิกกับผมขึ้นมาจริงๆจะทำไง ผมบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าอย่ามาหาผมที่นี่อีก แม่มาทีไรผมกับขวัญดาวผิดใจกันทุกที
แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่เป็นต้นเหตุ ทำให้ลูกทั้งสองคนต้องทะเลาะกัน แม่ไม่ได้ตั้งใจ แม่แค่คิดถึงลูก ลูกไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วนะ
จะคิดถึงเลยนักหนาวะ คิดถึงก็ดูหน้าสิ ดูให้เต็มตา ดูเสร็จแล้วก็กลับไปซะ อย่าไม่เห็นที่นี่อีกไป
ได้จ้ะ แม่จะกลับบ้านเดี๋ยวนี้แหละ
เอาผักเน่าๆนี่กลับไปด้วย ผมไม่เอา แล้วไม่ต้องมาอีกนะ เมียผมไม่กิน
แม่มาหาลูก เพราะคิดถึงลูก ไม่คิดเลย ว่าลูกจะทำกับแม่แบบนี้ ลูกที่แม่รัก ดูแลเลี้ยงดู ทนุถนอมยิ่งกว่าชีวิตของแม่ วันนี้ ลูกทำให้แม่เจ็บปวดใจเหลือเกิน
อ้าวแม่ ไหนบอกไปหาน้องไง ทำไมกลับมาไวจ้าแม่ หรือว่าแม่ไม่ได้ไปหาน้อง
แม่ไปมาแล้ว
เอ้า แล้วทำไมรีบกลับมาแม่ไหนบอกจะไปอยู่บ้านน้องหลายวัน
ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกแม่ไม่คิดเลยนะ ว่าลูกที่แม่รัก ที่แม่เลี้ยงดู ส่งเสียให้เรียนสูงสูงอ่ะ มันจะรังเกียจแม่ เนรคุณแม่
แม่ แม่ใจเย็นก่อนนะ ผมไม่รู้หรอกว่าแม่ไปเจออะไรมาบ้างอะ แต่ตอนนี้แม่กำลังโกรธอยู่ แล้วอีกอย่าง แม่ก็เพิ่งนั่งรถกลับมาเหนื่อยๆ ผมว่าแม่ไปอาบน้ำอาบท่าให้สบายตัวก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวผมทำกับข้าวให้กิน ไปแม่อาบน้ำดีกว่าเนาะจะได้สบายตัวไป ไป
แม่ แม่ แม่
แม่คะ ฉันกับคอมมาหาแม่ถึงที่บ้านเลยนะคะ แม่ไม่ดีใจหน่อยเหรอคะ เราสองคนตั้งใจจะมาขอโทษแม่ที่พูดจาไม่ดีกับแม่เมื่อวานนะคะ
แม่ครับ ผมขอโทษแม่ด้วยนะครับ แม่ให้อภัยผมนะครับ
จะมาทำไม พวกแกเกลียดขี้หน้าแม่รังเกียจแม่ไม่ใช่เหรอ กลับไปซะ
แม่ แม่ขายบ้านสวนให้ไอ้นัทเหรอ ไอ้นัทบอกว่า แม่ขายให้มันสามล้านบาทอะ จริงเหรอแม่
ใช่ ฉันขายได้สามล้าน แล้วเงินทั้งหมดน่ะ ฉันก็ยกให้พี่แกไปหมดแล้ว
แม่ แล้วแม่ไม่แบ่งให้ผมบ้างเหรอ ผมเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ ไอโอ๊ตเป็นแค่ลูกเลี้ยงอะ แม่จะให้มันหมดเลยเหรอ
นั่นสิแม่ คอมเป็นลูกชายแท้ๆของแม่นะคะ เงินที่แม่ขายบ้านได้อะก็ควรจะให้คอมมันสิ ไม่ใช่เอาเงินไปให้ไอ้ลูกนอกคอกอย่างไอ้โอ๊ตมัน
เงินของฉัน ฉันจะให้ใครก็ได้ และที่แกมาวันนี้ แกก็คงอยากได้เงินของฉันเหมือนกันละสิ พวกแกกลับไปเลย ฉันไม่ให้เงินพวกแกแม้แต่บาทเดียว
แม่ทำแบบนี้ไม่ถูก ไอโอ๊ตมันก็มีสวนมีไร่ของมันรายได้มันก็เยอะอยู่แล้วแม่ไปให้มันทำไมอีก ผมเป็นลูกชายแท้ๆของแม่ แม่ต้องให้ผมสิ ไอโอ๊ต มึงหลอกแม่กูเหรอ หรือว่ามึงบังคับแม่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ๊ตเขาไม่ได้หลอกอะไรฉัน แล้วก็ไม่ได้บังคับอะไรฉันทั้งนั้นแหละ ฉันเต็มใจยกให้โอ๊ตเขาเอง ถึงแม้โอ๊ตเขาจะไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของแก แต่แกก็ควรจะสำนึกบุญคุณของโอ๊ตเขาบ้าง ตั้งแต่เล็กอ่ะโอ๊ตเขาก็เสียสละเพื่อแก ยอมไม่เรียนหนังสือ ก็เพื่อให้แกได้เรียน แล้วที่แกมีเงินกินเงินใช้มีเงินไปเรียนหนังสือ ไม่ใช่มาจากน้ำพักน้ำแรงของโอ๊ตเขาเหรอ
โอ้ยบุญคงบุญคุณอะไรล่ะ มันสมควรต้องทำแบบนั้นอยู่แล้วไหม แม่เก็บมันมาเลี้ยง มันก็ต้องตอบแทนบุญคุณครอบครัวละสิ โอ๊ต แกนี่มันหน้าด้านจริง แม่ฉันเก็บแกมันเลี้ยง แกยังกล้าเอาเงินแม่ฉันอีก
นั่นสิแม่ คอมเป็นลูกชายแท้ๆของแม่เงินขายบ้านแม่ก็ต้องให้คอมมันคนเดียวสิ แม่กับแกอยู่บ้านนอกไม่ได้ใช้จ่ายอะไร อีกอย่างแม่ก็แก่แล้วไม่รู้จะตายเมื่อไหร่คงไม่ได้ใช้เงินล้านหรอก
เฮ้ยไอ้ออสมึงตบเมียกูเหรอ
ขวัญดาว ตบนี้ถือเป็นการสั่งสอน แกมันเป็นแค่สะใภ้อย่ามาแช่งแม่ฉัน ส่วนแกไอ้คอม แกเป็นลูกแท้ๆของแม่แกเคยทำหน้าที่ลูกแท้ๆบ้างไหม แกทำร้ายจิตใจแม่กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะ แม่ไปหาแกแกไล่แม่อย่างกับหมูกับหมา แกไม่ลูกทรพี รักเมียหลงเมียเห็นเมียดีกว่าแม่ ส่วนเงินสามล้านเนี่ย แกไม่ต้องห่วง ฉันไม่เอา แม่เก็บฉันมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโต ฉันคิดเสมอ ว่าแม่คือแม่แท้ๆของฉัน ฉันมีหน้าที่ต้องตอบแทนบุญคุณของแม่ ส่วนเรื่องเงิน แม่จะให้แกหรือไม่ให้ อยู่ที่แม่ ไม่เกี่ยวกับฉัน
ไอ้คอม แกพาเมียแกกลับไปซะ ยังไงฉันก็ไม่ให้เงินพวกแกแม้แต่บาทเดียว นับแต่นี้ต่อไป ฉันมีโอ๊ตเป็นลูกชายแค่คนเดียว ส่วนแกกับฉัน เราไม่ใช่แม่ลูกกันอีกต่อไป พวกแกกลับไปได้แล้ว และอย่ากลับมาเหยียบที่นี่ไป โอ๊ต เก็บเงินสามล้านนี้ไว้นะลูก แม่ไม่ได้ใช้อะไร แม่อยู่กับลูก แม่ก็มีความสุขทั้งกายและใจแล้วลูก
แม่อย่าคิดมากนะครับ ยังไงแม่ก็คือแม่แท้ๆของผม ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้ให้กำเนิดผม แต่แม่ก็ชุบเลี้ยงผมมา แม่ก็เปรียบเสมือนแม่แท้ๆของผม ยังไงผมก็ต้องดูแลแม่จนวินาทีสุดท้ายของชีวิต ส่วนเงินเนี่ย แม่เก็บไว้เถอะนะครับ อยู่กับผมคงไม่ได้ใช้อะไรหรอก ทุกวันนี้ผมทำไร่ทำสวนก็มีเงินไม่น้อย แค่ผมได้อยู่กับแม่ ได้ดูแลแม่ แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วล่ะครับ
ขอบใจมากนะลูก
ยามได้ดีอย่าลืมใครเคยเลี้ยงมา ยามก้าวหน้าอย่าลืมใครเคยส่งเสีย ยามเติบโตอย่าลืมใครเคยคลอเคลีย ยามได้ผัวได้เมียก็อย่าลืม พ่อแม่ตน
เชื่อ What bro?
นี่คุณ คุณเอาเงินเนี่ย เก็บไว้เถอะครับ
ดูหน้ามันดิน่าสงสารกว่าพวกเราอีกว่ะ
ดูสภาพเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยร้อนก็ร้อนไปดีกว่า
ดูหน้ามันดิ หน้าเจือเลยว่ะ
นี่พวกคุณทำอะไรอ่ะ พวกผมไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย มันแค่อุบัติเหตุ
นี่พวกคุณ เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกพวกคุณเลยนะ ผมก็แค่
ไม่มีเจตนาเหรอ ข้าวก็ไม่ได้หกซะหน่อย
เออ
จะเดือดร้อนทำไม พวกกูบอกแล้ว พวกกูไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ตั้งใจได้ยังไง ที่ก็ออกจากกว้าง
นี่มึงพูดแบบเนี้ยตั้งใจจะหาเรื่องกันใช่ไหมเอาสักทีดีไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มึงมันตอแหลรู้ตัวไหม มึงไม่เข้าใจเหรอคำว่าอุบัติเหตุอะฮะ ถ้ามึงไม่เชื่อนะ มึงก็เปิดกล้องวงจรแถวนี้ดูก็ได้ มึงอย่าคิดนะว่าการแต่งตัวดีๆของมึง จะมาดูถูกพวกกูสองคนได้อะ ตอนนี้กูปล่อยมันไปก่อนนะอย่าให้เจอหน้าอีก เซ็ง
ดูนี่ดิ
อะไรอะ อ่านไม่ออกอะ
มึงนี่โง่เนาะแม่มึงส่งให้มึงไปเรียนเสือกไม่เรียนเห็นไหมอ่านไม่ออก
อ่านให้ฟังหน่อย
เออเดี๋ยวกูอ่านให้ เปิดรับ
อย่าตลกดิอ่านดี
ๆเออกูก็แค่แกล้งเล่นเนี่ยเขาเปิดรับออดิชั่นกูมีความสามารถพิเศษเนี่ยรายได้ประจำเดือนเดือนละสองหมื่นเลยนะเว้ย
สองหมื่นเลยเหรอ
เออ
แล้วทีมนี้มันจะมีใครนอกจากพวกเราวะ
จะไปเหลือซอสปะ
ไปสมัครกัน
เออไป ทางนี้ไอ้หำ
โอ้ยทางนี้เหรอ
นี่เขาออดิชั่นกันอยู่
การแสดงของพวกคุณเนี่ยดีมากเลยนะคะ ยังไงรอติดต่อจากทางเราไปนะคะ
ครับผม ครับ
ออดิชั่นครับครับ เชิญพวกคุณสองคนแสดงได้เลยครับ
เดี๋ยวผมก่อนเลย
จะไป
โอ้
<laughs> จอดนะ
อืม ฉันว่าการแสดงของพวกคุณสองคนเนี่ย ยังไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่นะคะ
คุณซีแต่ผมว่ามัน work นะครับ คนเก่งๆที่มีความสามารถแบบเนี้ยหาชมได้ยากนะครับฝรั่งฝรั่งเนี่ยชอบ ครับ
อืม วันนี้พวกคุณสองคนว่างไหมคะ
วันนี้ผมว่างทั้งวันเลยครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอเชิญไปคุยรายละเอียดกับเจ้านายของฉันที่ออฟฟิศนะคะ
ได้เลยครับได้ครับได้ครับไปทางนี้มา
ทางนี้ได้เลยครับทางนี้
เจ้านายคะ พอดีสองคนเนี้ยเข้ามาออดิชั่นค่ะอยากให้เจ้านายช่วยตัดสินใจหน่อยค่ะ
สองคนเนี้ยเขาเก่งมากเลยนะครับ
ผมรู้ สองคนนี้เนี่ยเขาเก่งมาก และผมก็ชื่นชมพวกเขามากด้วย
เออ คุณเป็นเจ้าของตลาดที่นี่เหรอครับ
ใช่ ผมเป็นเจ้าของตลาดนี้ และเป็นคนที่ให้โอกาสพวกคุณเนี่ย เข้ามาเต้นแล้วก็หารายได้ที่นี่ แล้วผมก็กำลังจะสร้างโอกาสให้พวกคุณเนี่ยมีรายได้มากขึ้นด้วย
สวยแล้วทำไงดีวะ
เออพวกเราสองคนขอโทษเรื่องเมื่อเช้าด้วยนะครับพอดีเราสองคนไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ ดีแล้วแหละที่เราเจอกันเมื่อเช้านี้ ไม่อย่างนั้น ผมก็คงให้โอกาสพวกคุณเนี่ย เข้ามาสร้างปัญหา แล้วก็ทำให้ตลาดผมเนี่ย ชื่อเสียงเสื่อมเสียแน่
คุณพี่ครับให้โอกาสพวกผมสองคนด้วยนะครับ พวกเราสองคนสัญญาว่าถ้าได้โอกาสนี้มาจะไม่ทำตัวแบบนี้อีก
ใช่ครับไม่ทำอีกแล้วครับ
สันดานอย่างพวกคุณเนี่ย ไม่สมควรได้โอกาสหรอก ต่อให้พวกคุณเนี่ย จะมีความสามารถและเก่งมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าสันดานแบบนี้ ชีวิตนี้ พวกคุณจะไม่มีทางได้โอกาสจากใครเลย จงจำเหตุการณ์วันนี้เนี่ยเอาไว้เป็นบทเรียน กลับไปได้ละ
แต่แต่ว่า
จูเนียร์เซต
ครับบอส
ลากมันออกไป
เฮ้ยมึงจะทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยดิปล่อย ปล่อยกู
ระวัง ระวังระวังระวัง เฮ้ยคุณขับเองคุณรู้เนี่ย
เออ ที่รักฉันขอโทษ
นา คุณขับรถยังไงคุณเนี่ย รถเพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย ผมบอกแล้วให้คุณขับช้าๆคุณก็ไม่ฟัง แล้วคุณดูสิ
ที่รัก
ใส่เองวะ
ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นา คุณขอโทษแล้วได้ประโยชน์อะไรไหม คุณมีสมองหัดใช้บ้างสิ ไม่ใช่มีสมองกั้นหูอย่างเดียว พี่ฟู่รอเราไปกินข้าวอยู่นะนา แล้วคุณดูเวลาสิ รีบก็รีบ รถดันมาชนอีก
แล้วแบบนี้เราเอาไงดีอ่ะ
พี่ครับ
พี่โจ้ เออแล้วพี่จะไปไหนอ่ะ
คุณเป็นคนขับรถชนเองคุณก็รอคุยกับประกันเองแล้วกัน ผมจะนั่งวินไปก่อน ไปพี่
เอ้าพี่โจ้พี่โจ้ สวัสดีค่ะพี่ฟู่สวัสดีค่ะพี่ดาว ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่มาช้าพอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ
ยังมีหน้าพูดอีก รถเพิ่งซื้อมาใหม่ก็ไปชนซะละ
ก็ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่คะ แล้วทำไมคุณต้องมาซ้ำเติมฉันไม่จบไม่สิ้นสักทีอะ
เอาละเอาละเลิกเถียงกันได้แล้ว กินข้าวดีกว่านะ พี่ทำกับข้าวไปเยอะเลยนะ นามานั่งเร็ว
ค่ะ
กินกิน
อื้อหือ พี่สะพ้ายครับ ทำไมมันจืดแบบเนี้ย
พี่ขอโทษนะ พอดีว่าพี่ลืมใส่เกลือน่ะ
พี่สะพ้ายครับ พี่สะพ้ายก็ทำกับข้าวมาเกือบทั้งชีวิตละ พี่ยังจะลืมใส่เกลืออีกเหรอครับ
เออพ่อพี่เองแหละพี่สะใภ้เลยทำอาหารไม่ใส่เกลือน่ะพอดีพี่ความดันขึ้นอ่ะคุณหมอเขาให้ลดโซเดียม พี่สะใภ้เลยทำอาหารไม่ใส่เกลือเออเอาอย่างนี้นะเดี๋ยว พวกเธออะกินจานนี้นะเดี๋ยวจานนี้พี่กินเอง
เดี๋ยวพวกเธอกินอย่างอื่นไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวจานนี้พี่ไปปรุงมาให้ใหม่
พี่สะพ้ายคะเดี๋ยวฉันไปช่วยนะคะ
กินเลยโจ้
พี่ฟูครับ ทั้งทั้งที่พี่สะใภ้เป็นคนผิด พี่ยังจะปกป้องพี่สะใภ้อยู่เหรอ พี่ทำแบบนี้ พี่สะใภ้เขาจะไม่รู้จักปรับปรุงตัวเองนะครับ และเขาจะทำผิดแบบนี้ไปตลอด
ผิดถูกเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอโจ้ ที่เนี่ย บ้านนะไม่ใช่ศาลอาญาไม่ใช่ที่ที่จะมาพูดหลักการมาพูดเหตุผล ไม่ใช่ที่จะมาตัดสินว่าใครผิดใครถูกแต่มันเป็นที่ที่มาแสดงความรักความห่วงใยกันต่างหาก เถียงชนะเราได้อะไรเหรอโจ ความสะใจ ไม่เลย มันจะยิ่งทำให้เราเสียความรู้สึก ชีวิตคู่ก็จะไม่มีความสุข
ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รัก คือฉันลืมกระเป๋าไว้บนห้องอ่ะ คุณลงมาหรือยัง ถ้าคุณยังไม่ลงมา คุณหยิบลงมาให้ฉันด้วยนะ
คุณก็ลืมตลอดแหละ ผมไม่เอาไปให้ คุณขึ้นมาเอาเองสิ
พี่โจ้แล้วกระเป๋าฉันล่ะ
คุณก็ขึ้นไปเอาเองสิ
เอ้า ก็พี่ลงมาอยู่แล้วอะแล้วทำไมพี่ไม่หยิบมา
หยุดเลย คุณไม่ต้องมาโทษผมเลยนะ คุณเป็นคนลืมเอง คุณก็ต้องขึ้นไปเอาเองสิ คราวหน้าคราวหลังอ่ะ คุณจะได้มีสติ ไม่ลืมอีกไง
เอ้า
ไข่พะโล้ได้แล้วจ้า
ดาวเดี๋ยวพี่ช่วยมา
พี่ระวังนะมันร้อนนะคะ ร้อนนะพี่ พี่ฟู ฉันบอกให้พี่ระวังหน่อยไงคะ
เห็นไหมล่ะพี่ทำถ้วยแตกเลย
ไหนพี่ โดนมือหรือเปล่าเนี่ย เป็นไรไหม
อืมไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรได้ไงคะ ดูสิมือพี่แดงหมดแล้วเนี่ย
พี่ก็แค่อยากช่วยดาวอ่ะ ไม่คิดว่าจะทำถ้วยแตกซะงั้นอ่ะ
ช่างมันเถอะพี่ แตกก็ดีแล้วถ้วยใบเนี้ยฉันอยากเปลี่ยนตั้งนานแล้วแต่ก็หาจังหวะเปลี่ยนไม่ได้สักที แต่ตอนเนี้ยก็ดีเหมือนกันเก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่มา
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่พาดาวไปซื้อถ้วยใหม่นะ
พี่สะใภ้ครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
อืม
พี่สะใภ้ก็แต่งงานกับพี่ผู้มาก็ตั้งนานแล้ว ทำไมอีกฝ่ายหนึ่งทำผิด แล้วอีกฝ่ายหนึ่งยังต้อง ปกป้องกันอยู่เหรอครับ
โจ พี่จะบอกอะไรให้นะ คนที่เขาทำผิดอ่ะเขารู้สึกแย่พออยู่แล้ว เวลาแบบเนี้ย เราต้องปลอบใจเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขา ไม่ใช่ว่าไปต่อว่าซ้ำเติมเขา เขาจะยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่นะ คนเรารักกันอ่ะ ความเข้าใจกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำคัญกว่าการที่ต้องมาหาว่าใครถูกใครผิดซะอีก เวลาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิด เราต้องเข้าใจกัน ต่างฝ่ายต่างต้องใจเย็นกันทั้งคู่ แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาหาทางออก ถ้าเกิดว่าเราแต่งงานกันไป แล้วมัวแต่หาว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิด ไม่สนใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราจะแต่งงานกันไปทำไมล่ะโจ้